เจ้าบ่าว
เฮ้ย
จะแค่เดียวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกันสักที
เฮ้ยเสียงหวานมาก
เม้นก่อน เข้านอน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนก่อนเข้านอนสวัสดีครับคุณกิติ
เมนก่อนเข้านอน สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญ
ครับวันนี้เรานะครับผมอยู่ในช่วงการอ่านข่าว
การอ่านข่าวนะครับผม
<laughs> อะไรอะเด้ ที่เรานั่งห่างกันนี่คือเราเว้นระยะเพื่อโควิดเหรอ
เราเว้นระยะเขาเรียกว่า social distance
การ์ดอย่าตกใช่ปะ
การ์ดอย่าตกไม่ตก
แต่รัฐบาลอะการ์ดตกชิบหายเลย โอเควันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับการ reaction เพลงของสองหนุ่มที่บอกเลยว่า
ขวัญใจของช่องเรา
จริงขวัญใจช่องเราเพราะว่าถ้ามีเพลงของสองคนนี้หรือว่ามีอะไรของสองคนนี้ประมาณต้องทำ react
ต้องทำ react เสมอต้องออก
ใครคะ
ฮะพี่อาซีพี่อาร์มครับ
อันนี้คือเก่ามาก
เก่ามาก
บุกเบิกมากยินวอ
ยินวอ
ยินวอยินวอนี่เป็นใคร
ยินวอก็คือเป็นแฟนกัน
แล้วนึงนะมึงต้องให้เกียรติเจ้าของเพลงก่อนเจ้าของเพลงก็คือมิลลิ collaborate กับ
ใช่
Wonder Frame และยินวอเป็นแค่ featuring
ใช่ featuring
เราต้องพูดถึงมิลลิกับ Wonder Frame ก่อนไหม
แต่ว่าหยินวอเขาเป็นขวัญใจของช่องเราไง
ขวัญใจช่องเรา
แต่ว่าแบบเพลงนี้เป็นเพลงชื่อเพลงตาแตกนะครับของน้องมิลลิกับ Wonder Frame นะครับผม featuring กับพี่หยินพี่วอ
ทำไมถึงชื่อเพลงว่าตาแตกดีจนตาแตกอะไรอย่างงี้ปะ
แบบโอ้โหหล่อมากตาแตกอะไรอย่างเงี้ย feel ว่าสวยมึงสวยตาแตกอะไรอย่างนั้นใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่
น่าจะ feel นั้น
ก็เข้านะเพราะพี่วอก็คือหล่อตาแตก
หล่อตาแตก
ในสายตาของพี่หยิน
ถูกต้องแหมก็เขาแบบในสายตาเขามีแต่กันและกันแค่นั้นนะ
นี่ล่าสุดวันนี้ที่เราอัดกันนี่เขาจะมีลงโปสเตอร์ที่เปิดตัวกลรักรุ่นพี่นะ ล่าสุดอ่ะ
Oh my god
ใครรอกลรักรุ่นพี่เรื่องเต็มอยู่บ้าง
ขอชู เมียสารภาพช่วงเนี้ยนอนดึกมากนอนดึกแบบตี
ทำไมครับ
3ตี 4เลยอะแบบเพราะว่าเข้า
ทำไมอ่ะ
YouTube ไงแล้วก็แบบว่าอยากฟังเพลงเศษผมอยากฟังเพลงเศษผมเพราะรู้สึกว่าแบบคิดถึงช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยพอฟังเพลงเศษผมปุ๊บเป็นกุลักรุ่นพี่มากูก็ดูไปเลย <laughs> ดูยาว
นี่เพิ่งดูเหรอ
ดู
เอาดูอีกรอบ
ดูแล้วดูแล้วแต่อย่าใช้คำว่าดูอีกรอบดูแล้วดูอีกแล้วก็ดูแล้วดูอีกดูอีกแล้วก็ดูแล้ว
ดูจน
ดูจนตาแตก ตาแตกเลย
รู้แล้วว่าตาแตกแปลว่าอะไร
<laughs> ยิ่งคือแบบว่าดูแล้วแบบอินมากก็เลยแบบว่าอยากดูเรื่องเต็มแล้วเร็วๆแล้ว
ซึ่งเพลงเนี้ยจริงๆก็ได้มิลลิกับ Wonderframe มาใช่ไหมมิลลิก็คือดังมากจากเพลงสุดปัง
พักก่อนสุดปังที่แบบว่าเป็นเพลงที่เราติดหูกันแล้วปีนี้เหมือนเป็นปีทองของมิลลิเลยจริงๆตั้งแต่ต้นปีแบบพักก่อนโอ้โหเพลงฮิตติดชาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
พักก่อน จริงๆ และทำให้วงการเพลงกลับมามีชีวิตอีกครั้งนะ
ใช่เหมือนวงการเพลงแรปอะได้ target ใหม่ๆมากยิ่งขึ้นคำพูดติดปากอะหลายๆเพลงของน้องมิลลินะที่แบบว่ามันติดปากอย่างคำว่าพักก่อนแบบหรือว่าแบบรวย
ปังยาอารี
ปัญญาอารีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรารู้ไหมว่าปังยาอารีนี่มีจริงนะ อยู่อารี
อ๋ออยู่อารี
ไม่ตอนนั้นคือพี่ไปกินข้าวแล้วพี่ก็แบบมันมีร้านขนมปังชื่อปังยาอารี
อ่า อ่า ปังยาอารีเออ
เออปังยาอารีบอกอ้าวนี่มึงเอามาแต่งเพลงหรือเปล่าวะอีปังยาอารีอ่ะใช่ไหม
น้องเขาเคยให้สัมภาษณ์รายการหนึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นความบังเอิญมากคำว่าปังหยาอารีอ่ะคือน้องอ่ะเขาคิดขึ้นมาว่าแบบมันแบบปังว่ะมันจะปังอะไรดีวะแบบปังหยาอาเรอย่างเงี้ยคือแบบเออ
เอาเหรอ อ๋อแล้วเป็นบังเอิญว่าไป
ไปคล้องจองใช่มันไปคล้องจองกับปังหยาอารีของพี่วันเดอร์เฟม
collab เออ WONDERFRAME นี่คือพี่ชอบเพลงไอ้นี่มากเลยที่กับแกงส้มอ่ะที่ว่าจะบอกรักเธอนะก็รักเธอนะ
กับแกงส้ม อ่า อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบที่แบบเป็นคำพูดติดปาก
อ่า อันนี้คือติดปากมาก
ช่วงนั้นจะต้องเป็นแบบพักใหญ่ๆที่จะแบบว่าอยู่บนหน้า Facebook อะหน้าฟีดหน้าทวิตเตอร์เราแบบอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบตายไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริง อ่า อ่า อ่าแล้วมาที่สองคนอีกสองคนคือพี่หยินพี่โบ
ที่เห็นที่วอลคือโอ้ยขนลุก
อันนี้คือต้องบอกเลยว่าเป็นที่สุดแห่งปี
พูดไม่พูดถึงไม่ได้
2021 สำหรับนักแสดงซีรีส์วายละอันนี้แบบฉันยกให้เป็นที่สุดของปีที่ผ่านมาเลย
เอ้ยเขาเต้เต้รู้สึกว่าเขาอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะนักร้องเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะมีหลายๆหลายๆวงที่มาจากค่ายเล็กๆอ่ะเออ
อืม
แล้วก็ถีบตัวเองขึ้นมาได้ให้แบบอยู่แถวหน้า
จริง
เต้รู้สึกว่าคู่เขาเหมือนกันเลยอ่ะ
ขนลุกพูดแล้วขนลุก
เอ้ยคนแล้วขนลุกเหมือนสตาร์ทอัพอ่ะ
จริงเอาจริงแบบถ้าสมมติว่าเด็ก GMMTV อย่างเงี้ยก็จะมี taste เด็กนาดาวก็จะมี
อ่า
taste หนึ่งเด็ก Rookie ก็จะมี
อ่าอ่า
taste หนึ่ง
เป็นอีก taste หนึ่งไปเลย
มันเป็น taste แบบไหนเด็ก Rookie Thailand
เต้รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงง่ายเต้รู้สึกว่าเหมือนเป็นเด็กมหาลัยทั่วไปที่มีออร่าออกมาอ๋อเป็น
อ่า
feel แบบว่ารวมเดือนของทุกมหาลัยมาอยู่ที่นี่
เออเออเออ
ตัว top top อะไรเงี้ยมาอยู่ที่นี่หมดเลยอ่ะ
เออ ถ้าเทียบเอาง่ายๆคือเป็นคนหล่อที่มีความบ้านอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นคนหล่อที่มีความบ้าน
ใช่จะพูดแบบนั้นจะพูดแบบนั้น
เออเป็นคนหล่อที่มีไม่ใช่หมายถึงว่าหน้าตาบ้านเป็นเหมือนว่านิสัยติดดินเออ
เออ นิสัยติดดินคือแบบว่าดึงความเป็นตัวเองออกมาได้ชัดมากๆใช่แบบได้ชัดมากๆถ้าเกิดอย่างพี่วอยอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเป็นหนุ่มบ้านนาที่แบบว่าเออไทยว่าเดอะซีรีส์อุ้มไก่
ใช่ ไทยบ้านเดอะซีรีส์เด้อ
นู่นนี่นั่นเป็นคนที่แบบว่าติดๆอย่างหนึ่ง
เอาจริงพี่บอลนี่พรีเซนเตอร์อีกอันหนึ่งที่ควรเข้าคือไอ้ไข่เด็กวัดดอนเจดีย์นะเพราะว่าแบบอุ้มไก่อะ
<laughs> อุ้ม
มึงแต่ว่าเขาอะรับสปอนตั้งแต่ไอ้นี่แล้วนะล่าสุดเขาไปรับไลฟ์ไอ้นี่อะไรนะหมูยออะเขาไปรับไลฟ์ขายหมูยอก็มีนะ
เอา <laughs> เข้าอยู่เข้าอยู่
เข้า first impression แรกของพี่ซีกับพี่วอคือแบบว่าทรงพักชะรอยอะ เป็นพักชะรอยโซฟาตัวนี้นะเขาเคยมานั่งโซฟาตัวนี้นะเว้ยหยินวอว่า
<laughs> สบาย อยากจะนอนทับโซฟาตัวนี้
สุดปังมากอ่ะพูดถึงพี่หยินพี่หยินพี่หยินเป็นไงบ้างพี่หยิน
กับแฟนครับ สาวกโรเซ่ชอบมากคือแบบว่าจริงๆแล้วอะสารภาพที่เราดู วู้หล่อ
เลิศนะ
<laughs> เลิศดีมาก
สุดปังมาก
สุดปังมากคือแบบว่า
ตาแตกก็ตาแตก
ตาแตกตาแตกเลยเต้ว่า first impression เต้อะเฮ้ย <laughs> โอ๊ย น้องพร้อมก็ชอบพร้อมนี่คือที่หนึ่งเลย
เอาอย่างนี้ถ้าใน Rookie ชอบใครมากที่สุดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เฮ้ยมันยากนะเอาจริงๆเฮ้ย
บอกเหตุผลด้วยขอเหตุผล
เฮ้ยมันเลือกไม่ได้อ่ะ
มึง อ่ะทุกคนพิมพ์มาก่อนทุกคนชอบใครอันดับสามอันดับสามทุกคนชอบใครพิมพ์มา
อ่ะทุกคน อืม อ่ะ
พิมพ์มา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 
โอเค
ห้าสี่ 3 2 1อาเต้ชอบใครอันดับสาม
อันดับสามให้พี่หยินละกัน
หุยแรงอยู่นะคุณพ่อวีลงไปอันดับสามนะครับ
เพราะเอาจริงๆคือแบบชอบชอบชอบนะ first impression ที่เราเจอกันที่ เยาวราชใช่ไหม
อ่า
เออแต่รู้สึกว่าแบบ
โคตรธรรมชาติเลยเนาะ
ธรรมชาติมากเต้อะเกรงมากเราเป็นคนสายตาไม่ค่อยดีใช่ป่ะเห็นแบบอุ๊ยเป็นออร่าออร่าอะไรไม่รู้เดินมาแบบสองคนไกลๆอะไรเงี้ยสูงๆแล้วก็แบบปุ๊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 บเข้ามา
อืม เออเออ แต่วันนั้นพี่วอไม่ได้มาไงเออ
พี่วอไม่ได้มาเลยแต่พี่วอเจอพี่หยินมานี่ต้องแบบไปหลบเสื้อพี่ฟิล์มอะแล้วก็
เขินปะ
กัดเสื้อขาดเลยก่อน
คือตอนก่อนกลับเต้บอกพี่ว่าพี่ซีเต้ยังไม่ถ่ายรูปกับหยินเลยอะ
เออถ่ายรูปกับหยินเลยอยากถ่ายรูปก็เลยเราก็ยังไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับน้องหยินนะฮะก็คือชอบ
พี่บอกว่า พี่หยิน
ชอบชอบชอบพี่หยินครับ
ชอบไอ้นี่ชอบบีเวอร์อะ
เอ้ยน้องวิว
ไม่เพราะแบบชอบเพราะว่าชอบเรื่องว่ามันดู
อ่า
friendly
friendly
เออแล้วก็แบบว่าคือเราอ่ะเราอยู่ในวงการนี้เนาะเราเจอคนเยอะ
อืม อืม
ถ้าน้องคนไหนที่แบบว่าชวนเราคุยก่อนมันจะไม่กี่คนที่แบบเวลาเราเจอแล้วเราชอบชวนเราคุยก่อนอะไรเงี้ยเออซึ่งบีเวอร์เป็นหนึ่งในนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราชอบบีเวอร์ละกันอันดับสาม
อ่า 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 อ่า
อ่า โอเคแต่ว่าไม่ได้ว่าไม่ชอบน้องคนอื่นเออ
อ่าอ่าเออ คนอื่นก็ชอบ
อันดับสอง
อันดับสองชอบพี่วอ
กูรู้เลยอันดับหนึ่งใคร ถ้าอย่างเงี้ย รู้เลยว่าพี่วอจะเบื่อใคร
<laughs> ชอบพี่วอเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีความ hardcore
เออยังไงครับ
เล่าได้เหรอ
เราได้จริงๆเหรอพี่ซี่
<laughs> เล่าได้จริงเหรอพี่จี
นี่คือเป็นรายการเมาส์เด็ก Rookie ถูกไหม
จากที่ยังไม่เคยเจอพี่วอนนะเราอะตาม
เออ
IG เขามาก่อนแล้วเราแบบว่า save รูปเขาอะเป็น
เอาเหรอ
reference ในการแต่งตัวเยอะมากทั้งสถานที่ทั้งการแต่งตัว
เธอชอบ taste เขาเหรอเธอชอบ taste การแต่งตัวเขาเหรอ
ใช่ชอบ taste การแต่งตัวจนวันหนึ่งได้มาเจอกับพี่วอที่งาน
ครั้งแรกที่ไหนครั้งแรก first impression
First Impression ก็คือวันนั้นเลยที่เป็นงานเปิดค่ายเปิดตัวค่าย
เออ
Rookie ใช
Rookie the next future 2021
่ ใช่ The Next Future ใช่คือแบบเราอะเจอทุกคนมาก่อนแล้วแต่เราเพิ่งมาเจอพี่วอวันนั้นอะครั้งแรก
ทำไมอ่ะทำไมเต้อ๋อเต้เพิ่ง
ใช่
แต่
แต่ยังไม่เคยเจอ
วันที่ไป Rookie ก็เจอไม่ใช่เหรออ๋อก็คือวันนั้น
เจอไงก็วันเดียวกันวันเดียวกันไง
วันที่เราไปกินข้าวกันตอนหลังงานจบใช่ไหมโอเค
ใช่ ใช่ นั่นแหละก็แบบว่าชอบพี่วอเรารู้สึกว่าแบบเราชอบไลฟ์สไตล์เขาที่แบบว่าเขาเป็นคนที่บ้านๆเป็นคนที่ hardcore hardcore จริงๆแบบ hardcore มากชอบการลงรูปใน IG เขาที่เขาชอบแบบว่าลงอะไรที่มันเป็นหน้าแบบ
เออ
เอออะไรอย่างนั้นแล้วก็จะเป็นแบบ เป็นแคปชั่นอะไรของเขาอะเราอะชอบคนแบบนี้เรารู้สึกว่าเป็นคนติด
เป็นคนติดนะแล้วพี่ชอบ เขาที่แบบว่าไอ้นี่ด้วยนะเวลาเขาแบบว่าเขียนแบบ
อ่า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 
เขาชอบวาดรูปแล้วพูดเรื่องการเมืองอะหรือว่าพูดเรื่องแบบอะไรที่มันเป็นสังคมที่มันแบบเป็น
อ่าใช่ อืม
social movement อะแต่เขาจะใช้การวาดรูปซึ่งมันเป็น skill ของเขาเข้าใจปะ
อืม อืม อ่าใช่เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ามีความสามารถพิเศษในหลายๆด้านเป็นคนที่แบบว่า shine ออกมาแบบ
อืม
ที่เราเห็นในชัดอะเราก็เลยชอบเขามาก
อืม ถ้าสองจริงๆถ้าชอบจริงๆน่าจะให้พี่หยินนะพี่หยินเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าน้องเป็นคนบ้านๆไม่รู้ดิคือรู้สึกว่าหนึ่งอย่างเลยนะที่ชอบพี่หยินจริงๆเลยนะหนึ่งอย่างคือ
เออ
วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
ใช่
อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่หยินมีวันแรกที่เราเจอเขาที่ห้องพี่เจอเขาที่ห้องเนี้ย
อืม อืม
กับวันที่เราไปเจอเขาที่พี่ไปเจอเขาที่ลูกี้อ่ะ
อืม
การพูดการจาเขากับพี่อ่ะ
อืมอืม
มันคือการใช้คำพูดแบบเดิม
อืม ตอนที่เขายังไม่ดังอ่ะเขาทำกับเราแบบไหนอ่ะตอนที่เขาดังมากๆแล้วอ่ะ
ใช่ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเลย
ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยทุกอย่างยังเหมือนเดิม
แล้วพี่ไม่เคยรู้สึกว่าน้องพูดว่าตัวเองดังเลยนะพูดตรงคือไม่ได้สนิทกับน้องขนาดนั้นจริงๆแต่ว่าก็คือเจอตามงาน
อืม อืม อ่า อ่า
แต่ว่าสิ่งที่มันรู้สึกได้จากคนคนหนึ่งเฉยๆแค่เราแค่รู้สึกว่ามันเหมือนเดิมคำว่าเหมือนเดิมเลยทำให้รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์เขาเหมือนเดิม
อืมอืม อืม ชอบ
อ่ะอันดับหนึ่ง
อ่ะ <laughs> ก็ไม่ต้องเดาแล้วแหละ ชอบชอบน้องพร้อม
น้องพร้อม
ชอบพร้อมเพราะว่า
ยังไม่พร้อมเหรอ
ยังไม่พร้อมทำกับเราแบบไม่มี space อะเออแบบว่าเหมือนเพื่อนคนนึงเหมือนคนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
ดูชิวๆเนาะ
ดูชิลๆแบบชิลๆมากก็เลยแบบว่าก็ชอบก็ชอบแล้วก็แบบอีกอย่างหนึงที่เราชอบเขาคือแบบเขา
แล้วสุด
support เพื่อนเราใช่
อ๋อชอบลิซ่า
เขาชอบลิซ่าแล้วก็แบบว่าเขาดูเป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับจริงๆอะตามเพลงรู้ถึง background ของลิซ่ามีกู๊ดต่างๆมีของของลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วซึ่งเราเป็นคนที่เราอะรักน้องเรามากแบบใครชอบน้องเราเราก็จะรู้สึกว่าแบบเป็นปลื้มอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วยิ่งเออพอ
แต่แก๊งนี้คือทางแก๊งก็คือ
<laughs> บริง
บลิงทางแก๊งเลย
พอรู้ว่าแบบว่าเออเขาเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบชอบชอบพร้อม
อื
ชอบชอบชอบนะจ๊ะฉันร้องไม่พร้อมไปต่อได้
ม
ทั้งเพลงฝากบอกพร้อมด้วย
เอาจริงอยากให้พร้อมเตียนดับด้วยอ่ะเอาคือที่รู้สึกแบบเออจริงเอาจริงคือชอบทุกคนในลูกี้ตั้งแต่แบบว่าออมสินอาเจฟ
<laughs> อ่า อ่า เอาจริงเต้ชอบเจมส์เต้ก็ชอบ
ตู้เซฟ เออเจฟตู้เซฟอะไรอย่างงี้ก็น่ารักเออเจฟตู้เซฟออมสิน
จริง อืม
หรือว่าจะเป็นแบบเด็ก เยอะอะเด็กมันเยอะมาก
อ่าเยอะ เยอะเด็กใน Rookie เยอะมากจะบอก
เด็กเก่าๆก็ชอบเด็กเก่าๆที่เพิ่งออกไป
ใช่เด็กเก่าๆก็ชอบทุกคนใน Rookie อ่ะเป็น reference ในการแต่งตัวของเต้หมดเลย
เออ
<laughs> ไปดูรูปใน IG ได้
อ่ะถ้าอันดับหนึ่งของพี่ก็น่าจะเป็นพี่วอถ้าเกิดเป็นชอบแบบ
อ่ะ
taste แบบหน้าจริงๆอ่ะแบบ
อืม
look แบบหน้าที่พี่ชอบจริงๆอ่ะก็คือพี่วอ
อ่า อ่า พี่โม
แต่พี่วออาจจะไม่เห็นว่าพี่กรี๊ดอะไรเพราะว่าเอาจริงๆคือถ้าทุกคนรู้ว่าพี่ชอบใครจริงๆอ่ะพี่จะไม่ค่อยกรี๊ดแล้วพี่จะนิ่ง
อ่า เออใช่ใช่พี่สิจะดิ้งมาก
ถ้าเกิด จะแบบว่าจะไม่พูดเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเขินจะไม่ค่อยพูดแต่ถ้าคนไหนที่แบบฉันชวนคุยเยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะชอบนิดนึงแต่ก็อาจจะเป็นแบบก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างงี้เออแบบไม่ได้อะไรอย่างนั้นเอาแล้วกับพี่วอไม่ได้พี่
อ่า เออ
ไม่ได้เดี๋ยวกูโดนพี่ยินต่อย
<laughs> โดนเด้อ
ก็เป็นพี่เป็นน้องเหมือนกัน
น่ารักแต่รู้สึกว่าแบบเด็ก Rookie เขาน่ารักทุกคนเลยอ่ะเหมือนแบบน่าจะเป็นทางค่ายที่แบบว่า
treat น้องแบบนั้น
treat น้อง treat น้องแบบนั้นให้น้องแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยให้ทุกคนเป็นตัวของตัวเองคือเขาเป็นธรรมชาติมากเหมือนแบบเหมือนแบบที่แบบว่าแฟนคลับทุกคนรู้เลยว่าเขาเป็นคนยังไงเออเขาแบบนั้น
ใช่ จริงๆการที่บอกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองนี่คือสำคัญมากเลยนะเพราะว่าเขาเป็นแบบนั้นแหละ
อืม อืม
คนก็เลยรักเขาเดี๋ยว
ใช่
เราเห็นบางคอมเมนต์แบบบอกว่าไอ้เขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะเรารู้สึกว่าจริงๆแบบมันไม่ค่อยสบายใจวันแรกที่คุณเริ่มที่จะรักเขาอ่ะ
อืม ใช่
คุณก็รักเขาในแบบที่เขาเป็นแบบนี้หรือเปล่ายกเว้นว่าเรื่องนั้นมันไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าอันนี้แบบหมายถึงว่าเราหมายถึงนิสัยส่วนตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้เออโอเคเราจะได้ดูหรือยังตาแตก
ใช่ อ่า อืมอืมอืมได้หมด อ้าว
จากมิลลิ
อ้าวนี่เรามา react MV เพลงเหรอ
นี่คือเราจะมาแลกเพลงตาแตกของมิลลิ
คือมองยาว
เดี๋ยวไปดูกันเพลงนี้ดูจากหน้าปกก่อนมิลลิก็คือถือแบบ
ว้า ถือปืนเหรออันนี้เหมือนงานแต่งงานเลยปะถ้าเกิดแบบตามความเป็นจริงของงานแต่งใช่ปะคนที่อยู่ตรงกลางอ่ะคือบ่าวสาว
ถือปืน อ่า
คนที่อยู่ข้างๆอ่ะคือเพื่อนบ่าวสาว
แรงอยู่นะ
ใช่บ่าวสาวดิเพราะว่า
ถ้ามิลลิกับ WONDERFRAME มาก็ด่ากลับนะอีดอกทอง <laughs> แต่กูด่ากลับนะอีดอกทอง
<laughs> อีดอกทองใช
แล้วมันถือปืนมาทั้ง่คู่แล้วเฟรมก็ถือปืนลูกซองมาวะ
เอ้ย
WONDERFRAME เหมือนทองเลยปะ เหมือนใส่ชุดคลุมทองปะ
เฮ้ย ไม่
ไม่มันเหมือนทองมันป่องๆอ่ะไปดูดีกว่าไปดูกันดีกว่าดูดีกว่า
อาจจะเป็นชุดของเขาไปดู ไปเดา
อ้าวอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
iPhone 12มาแล้วว่า
iPhone เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ iPhone 12
โอ้โหแรงอยู่นะ โอ้ my god
Oh my god
เห็นชุดแล้วนึกถึงฝอยทอง
โอ้ยจริง
เค้กไอ้นี่เค้กฝอยทองอ่ะ
เค้กฝอยทอง
โอ้ my god
Oh my god
ชมสิเวลาสงขลาปัตตานีแฟนตาซี
ไป
เออ
ภูเก็ตเป็นประโยคตกใจเวลาเห็นคนเจ็ดแต่งงานไปกินยำกันไหมแต่เราไม่กินเผ็ดเราไว้เธอ10เต็มตายแล้วตัวเธอตกหลุมเต้าตั้งแต่
ฉันเกลียดที่หนีบผมอ่ะ โอ้ยตายแล้ว
โอ้
เจอ
ตัวเธอ
ใจเต้นตุบตุบ
ย
เอาลูกสาว
ตบของตบตาแตกเลยหล่อมากไปไหมแต่บ้าอยากติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมเธอพี่
เอามี Free Fire ว่ะ
อ๋อ
ตูติ๊กตักติ๊กตักให้คิดอีกไม่นานนะปิงปองปิงปองหล่อแบบ
ปิ้งปองปิ้งปอง
เฮ้ย
นิ่งนองนิ่งนองโอ๊ย
นิ่งน้องนิ่งน้อง
เอ้ยเกลียดติ๊งตองติ๊งตองปิ้งปองปิ้งปองนี่น้อง
เบอร์โทรเลยว่า
มีพอ
จนตาแตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทัก
เกลียดครับโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยคือเป็นแบบว่าเป็นไอ้นี่เหรอเป็นหมูยอเหรอ มันได้เป็นหมูยอเหรอ
ตาแตกแล้วนะ
<laughs> ชอบอ่ะ
ฉันเกลียดชุดอ่ะ
เกลียดชุด
ชุดมีความฝอยทองอ่ะ
นึกถึงดอกดาวเรืองพวงมาลัย
เออ
หล่อจนตาแตกแตกตาแดกแตกทำไมรีบเข้าไปทักก็กลัวว่าหมาจะฆ่าไปแดกแดกใจมันเต้นตึกตักโอ้ยหัวใจมันจะแตกแตกดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตา
อุ้ย
อุ้ย
แทบแตกแตกหล่อมันก็เทพบุตรเราจะเกิดเป็นสะดุดเราจะหนูยากที่สุด
เฮ้ย
อันนี้คือหมายถึงพี่หยินพี่บอลแหละ
เราจะมาอะไรเราแบบเราก็แค่เราจะไปกันมันยาเรามาแต่งกันไหมแต่งงานกันไหมคะ
โอ้ ย โอ้ยแต่ง
เป็นภรรยา
มึงแต่งไปเลยนะเดี๋ยวกูรอหยินวอ
จะได้เธอมา
เฮ้ย
เฮ้ยเพลงดีอยู่นะ
เพลงดีโอ้โห
วัวตายควาย
เขาแรปยังไงวะ
โอ้
ลิ้นเขาทำด้วยอะไรอ่ะเขาสักสักวาร้านอื่น
เฮ้ย
มากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็
ลิ้นเปรี้ยมาก
ลิ้นเปรี้ยมาก
อุ้ยหมาคาไปแดก
แตกแตกแตก
ตาแตกแล้วนะ
จริงด้วยหล่อตาแตก
เออหล่อตาแตกก็คือหยินวอแหละ
หยินวอ
เฮ้ยหล่อ
เราแต่ผู้ชายเลยอ่ะ
เฮ้ยหล่อ
โอ้ โห
ตาตาตาแตก คนนี้ก็โดนใจ
เฮ้ย
ใจใจใจแตก
มึงกูเซอร์ไพรส์กับการร้องเพลงของพี่หยิน อ้าวร้องท่อนเดียวเหรอ
จะเป็นเจ้าบ่าว
เฮ้ย
เดียวจะแถลงข่าว Will you marry me แต่งงานกัน
เฮ้ย เสียงหวานมาก
Say yes say yes คุณจะตกลงหรือเปล่า
Say yes say yes เรียกที่รักเป็นสรรพนาม You marry me ยังไงก็สักที รอจนตา
เฮ้ยฉันชอบเสียงเขามาก
แตกฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็
อ่ะอีมิลลี่มาแล้วมิลลี่มาแล้ว
คืออะไรอ่ะ
กลัวมาจะเข้าไป
โอ้ my god คือข้าวหยินวอร์
แดก
เอ้ย
ได้นะ
คืออะไรอ่ะ
อ้าวยิงพลุเหมือนเฟรเบตเหรอ
เป็นยิงปืนนั่นแหละ แต่เฮ้
โอ้ยเราก็สุดแทน
ยเฮ้ย
ล่าสุดตายแทนกันนะจ๊ะ
ตายแทนกัน
มึงโดนแน่มิลลี่มึงโดนพี่ยินต่อย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรจะมาห้ามเขาว่า
แต่ว่าเขาฟินแล้วแหละดูดิ หนูเป็นสาววายใช่ไหมลูก
อ้าวอุ้ย
ฟ้าส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัว
อุ้ยมีท่าเต้น
เกลียดการทำเพลงของพี่หยินดูปากมึงดูปากพี่หยินพี่หยินทำเพลง
มาจะเข้าไป
แต่แตก
ตาแตกแล้วแน่
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้ท่าอะไรคุณมากเลยท่าเนี้ย
เฮ้ย
แบ็คพิงป่ะท่าเมื่อกี้เออ
แบ็คพิงเหรอ
โอ้ my god ตาแต
เฮ้ ยตาแต
ก
กไอ้เหี้ยชอบ
ว่ามึงนะฉันขออีกรอบได้ไหมฉันขอดูอีกรอบนึงฉันขอดูอีกรอบนึงฉันขอดู
ได้ ขออะไรว่าเขาพูดใหม่ได้ไหมอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งอะนะพี่ยิน
อ่า
<laughs> กูขอเปลี่ยนนะ เฮ้ยยินเหรอ
มึงแต่พี่วอก็ดีเพลงนี้พี่วอดีเอาจริงเพลงนี้คือตอนแรปคือดีเลยตอนกลางเพลงตอนก็ดีมาก
พี่วอดีคำว่า จริง ดี เมื่อกี้พอตอนเปิดตัวพี่หยินพี่วออะโอ้โหตากูแตกเลยแบบ
เออ
ไอ้เหี้ยออร่ามากพี่หยินออร่ามากแล้วแบบเขายิ้มอ่ะเขายิ้มแล้วเขาแบบปากเขาเขย่อนิดนึงอ่ะแบบโอ้ยรัก ไอ้ดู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 
เกลียดเกลียด ชุดมีความแบบเค้กฝอยทองอ่ะ
เป็นเค้กฝอยทองตรงคอก็คือพวงมาลัยดอกดาวเรือง
เออแต่จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นแบบอะไรเหมือนเป็นสิงโตหรือเป็นอะไรสักอย่างปะ
โดยส่วนตัวเต้อะชอบน้องมินดีอยู่แล้วเพราะ
น้องมี taste แต่งตัวใช่ไหม
ใช่น้องเต้ด้วยความสามารถของน้องน้องเขาแบบว่าเพิ่งเดบิวต์ตอนที่อายุแบบ17 18เองอ่ะ
เออ
เออแบบเป็นเด็กถือว่าเป็นเด็กมากๆที่แบบว่าถีบตัวเองให้แบบโอ้โหดังล่าสุดได้รับไอเนี่ยรางวัลงานมาม่า
เอาจริงป่ะ
ใช่ได้รับรางวัล
รางวัลอะไรอ่ะอาซิด
น่าจะเป็นศิลปินที่มันเพลงฮิตหรือว่าเป็นแบบหน้าใหม่อะไร something แต่รู้ว่าน้องเขาได้แล้วคือแบบ
คืองานมาม่านี่เป็นงานระดับเอเชียเลยนะ
ใช่งานระดับเอเชียถ้าเกิดว่าไม่ติดโควิดอ่ะน้องเขาอ่ะจะได้ไปยืนรับรางวัลที่เกาหลีแล้วอ่ะ
อ๋อแต่เอาจริง ปีที่ผ่านมานักร้องอ่ะก็ต้องมิลลิป่ะ
ใช่ ใช่ก็ต้องมีปีนี้เลยเพราะว่าเขา
เอออ๋อปีนี้ปีนี้ปีนี้
ใช่เขาเกิดมาปีนี้แบบจริงแบบต้อง
จริงๆน้องอายุเท่าไหร่น้องอายุเท่าไหร่
ตอนนี้น่าจะ18 19น้องเขาอยู่ปีหนึ่งที่มหาลัยเอแบคเป็นรุ่นน้องที่มอ
อ่า จริงป่ะ
ใช่แบบได้รู้สึกว่าตั้งแต่น้องเข้ามาในมหาลัยนี้ใช่ป่ะน้องเขาแบบเปลี่ยนเอแบคได้เยอะมากอะการแบบในคณะน้องเขานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาทำกิจกรรมทำอะไรด้วยเหรอ
ใช่ทำกิจกรรมด้วยโหคิดดูดิคือแบบว่าต่อให้
งานก็ทำเหรอเรียนก็ทำ
งานก็ทำเรียนก็ทำกิจกรรมก็ทำคือแบบน้องน้องดีมากน้องอ่ะถือว่าเป็นไอดอลคนหนึ่งของเราในการทำงานในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ my god อีลูกหลา เออ อืม
ชอบชอบ
โหเด็ก18อ่ะ
เด็ก18 อ่ะ
คือ born to be idol ไง
ใช่เก่งมากอะความสามารถ
เออ อืม
เกลียดสงขลาปัตตานีแฟนตาซีภูเก็ต
นี่ถ้าเกิดสมมติว่ามีสมุทรสาครนี่คือได้เลยนะ
<laughs> ไป โค
คือถ้าเกิดสมมติว่าสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพนี่คือ
ครบ
โอ้โหนี่คือครบเลย
มาก่อนการ
ดีมากก่อนการดีดีว่าไม่ใช่สมิลานี่คือเป็นเกาะเหรอไม่ใช่เกาะ
เกาะสมิลาใช่ไหมเคยได้ยินอยู่
เอาเกาะสมิลา อันนี้เหมือนฉากเปิดตัวเขาเหมือนแบบเตรียมตัวจะไปงานแต่ง
อ่าเออเออเขา
อารมณ์แบบเข้าร้านเสริมสวยแล้วก็มาร์กลงมาร์กหน้าป่ะเออ
cross เจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เขาคอร์ส เออ ฉันเกลียดที่หนีบที่แบบค้างเอาไว้อะ
ตายแล้วตัวเธอตกหลุมเก้าตั้งแต่เจอใจตัวเองเต้นตุบตุบตุบเขาปุ๊บตาแตกเลย
เขาตุ๊บตาแตก
โอ้ my god ฉันชอบ
ติดตามตลอดไปต่อแต่นี้มีแค่อยู่แต่งกันไหมตามพี่ตูน
แต่งกันไปตามพี่ตูน
แต่กันไปตามพี่ตูน
ไม่แน่นะปิงปองปิงปองหลอกแต่
นี่ชอบเท่านี้มากเท่านี้มาก
นิ่งนองนิ่งนองโอ้ยหล่อจนในรำคาญวีวอวีวอเธอเลย
ปิ้งปองปิ้งปองนิ่งนองนิ่งนองวีวอวีวอ
ปิ้งปอง เป็นคำฮิต
เลิศ เออเป็นคำฮิต
เออในปีหน้าแน่นอน
จนตาแตก
โอ้ยเสือ
Wonder Frame ก็คือใช่เลย
จริง
ก็คือ Wonder Frame เป็น The Mask นี่คือทายถูกนะเอาจริงๆ
โอ้เนี่ยชอบอ่ะ
อันเนี้ยคือแบบแกมันมีความ relate นะแกดูดีๆมันมีความ relate กันแกดูต่างหูของมิลลิที่เป็นรูปผีเสื้อแล้วเดี๋ยวไปดูชุดพี่บอ
อืม
จนตาแตก
เห็นปะเขามีความ relate กัน
เอ้ยเสื้อพี่ยิน ใช่หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วอ่ะคนที่จะแต่งงานก็คือเป็นพี่หยินใช่ไหม
กับมิลลิเหรอ
เออมิลลี่หรือวันเดอร์เฟรม
มิลลิอาจจะเป็นแฟนเก่าหรือ Wonder Frame
อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือแต่ว่าอาจจะเป็นแบบว่าพี่หยินกับวันเดอร์เฟรมที่จะแต่งงานกันในตอนแรกแต่ในสุดท้ายปุ๊บตอนที่พี่วอมองพี่หยินแบบแปลกๆอ่ะตอนแรกว่าจะไปอยู่ในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวแต่ทีนี้พอสองสาวรู้ความจริงว่าแอบมี
อาจจะเป็นแฟนเก่า อืม
something กันก็เลยยิงปืนเออพอยิงปืนปุ๊บ
อ๋อ
พี่วอรับปืนแทนมิลลิเป็นสาววายแอบกรี๊ดจบแบบ
อ่า
happy ending
มิลลิรับบทพลอยเหรอ
แล้วบทพลอย
รับบทพลอยโกลักรุ่นพี่อ๋อก็คือพี่หญิงกับพี่วอไปแอบกันกินในห้องแล้วมิลลิรับบทเป็นพลอย
<laughs> เออ อ่า
ก็คือเป็นแฟนเก่าของพี่หยิน
แฟนเก่าเออ
เอ้ย
เอ้ยหรือเปล่า
หรือมิลลิจะมาเล่นกลรักรุ่นพี่หรือเปล่า
อุ๊ยยังไงทุกทุกทุกอย่างเป็นไปได้นะอย่าเราอย่ามาเดากันเล่นๆนะทุกอย่างมันเป็นไปได้
ทุกอย่างเป็นไปได้ อย่าพูดกันไปเล่นนะอย่าพูดกันเล่น
มันเป็นไปได้เด้อ
แต่ก็กลัวมาจะเข้าไป
หมาคาบไปแดกนี่คุณปะเขาเคยใช้ในเพลงไหนสักเพลงปะ
คุณ
หมาคาบไปแดกอ่ะเขาเคยใช้ในเพลงไหนสักเพลงปะ Wonder Frame อ่ะ
โอ้ยคุณมากคุณมากคุณมาก
เออใช่ไหมต้องมีอ่ะ
ใช่คุณมากต้องมี
คิดมาคิดออกไหมถ้าคิดออกก็เม้นมาหน่อยเม้นมาหน่อยอ่ะอันนี้มาเลือกชุดแล้วมาเลือกชุด
เมนมาหน่อยเมนหน่อย อันนี้ฉันชอบ
ถ้าเราเอ็กซ์ต้าเขาเอ็กซ์ต้าเนี่ยเผลอๆเนี่ยเป็นคนในกองนี่แหละเพราะครั้งที่แล้วเขาก็เอาพ่อเขามาเล่น
ทำไมรีบเข้าเต้นตึก
เล็บก็เลิศอยู่นะ
เดี๋ยว
ใจมันจะแตกโอ้ยดูดีเลยขนาดเนี้ยมองทีตาแทบแตกแตกหล่อมันก็เทพบุตรหล่อจะเกิดเป็น
แตกแตก แทบแตก ชอบท่อนแรปมาก
หล่อจนหนูแยกที่ชุด
เนี่ย
หล่อจนกำลัง
Wonder Frame collab ดีมากอ่ะ
จะมาอะไรเราแบบแพ้เราก็แค่เรา
โอ้เนี่ย
เรามาแต่งงานกันไหม
เนี่ย
ฉันคิดถึงลิซ่าเพลงไอ้นี่เลยอ่ะ
แต่ว่าทรงผมทรงเนี้ยเต้นนึกถึงท่อน Here I come quick in the drop
อ่าลิซ่าใช่ปะ
ทรง <laughs> Kill this love
Kill It Love
Keep it moving like my little thing you favor boy you with someone listen can and listen listen ice cream and the Trisa
เออ
มันเป็นการร้องที่แบบเป็นการแรปที่แบบไม่มีท่อนหายใจ <laughs> ซึ่งแบบ ตาแตก
แต่ว่าผลตรวจออกมาแล้วนะ
ว่า
WONDERFRAME ไม่ได้เป็นโควิด
อ๋อ
เพราะ
เพราะว่า
ปอดยังดีอยู่
<laughs> จริง
ยังใช้ปอดได้ดีอยู่ ดีใจอ่ะน้องไม่ได้เป็นโควิด
ดีใจ
เขาก็เห็นในทวิตเตอร์ป่ะมันจะมีอันนึงที่แบบว่าให้หายใจใครที่สามารถหายใจและการหายใจได้ระยะหนึ่งอ่ะจะไม่เป็นโควิดอ่ะที่มันขึ้นมาแล้วแบบยาวๆอ่ะกูเห็นใจถ้ากูแบบกั้นหายใจจนถึงจบอ่ะคือกูตายก่อน
ตายก่อน <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น
เออ
แต่ชอบ WONDERFRAME
เขาแต่งตัวดีด้วยล่ะแก เกลียดแต่งอยผมของไอ้นั่นอ่ะเหมือน NCT อ่ะ
<laughs> ตกใจ
หัวแตก <laughs> เหมือนเป็นชาวบ้านนี่เหมือนเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง พี่เกดชุดฝอยทอง
แตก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 
อันนี้ก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปงานแต่งแล้ว
เนี่ย เนี่ย เอ้ย
เกลียดกันอื้มมากเลยอ่ะ โอ้ดีมาก
ดีมาก เสียงเขา
เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยิ่นวอร์คือดีมาก โอ้ my god มึงแต่งกันเถอะมึงแต่งกันเดี๋ยวนี้เลยนะแต่งกันเลย
ส่งเธอมากลางวันแสกๆจะเข้าไปทักก็คงแปลกๆแต่ก็กลัวมาจะเข้าไป ได้
แตกแตกแตก
แตกแตกแตก
แตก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  แตกแตกแตก เฮ้ยหล่อ โอ้ my god คือตายแทนกันได้
ตายแทนกันได้ เฮ้ย เฮ้ยสายตา แล้วคนดู
คนจูบกันนะ
คนดูสาววาย <laughs> คนดูสาววายฉันรู้นะมิลลิ
ฉันเกลียดแบบฉันเกลียดท่าเต้นอ่ะ จริงๆเขาควรมีเพลงเต้นที่แบบได้เต้นกันสักที
จริง
บ้างนะฉันขอย้อนไปดูตรงนี้เธอดูหน้าเธอ concentrate ไปที่หน้าพี่หยินกับพี่วอนะ
อ่ะ
ตอนที่เต้นนะเธอ concentrate ไปหน้าพี่หยินกับพี่วอ พี่หยินเหมือนพยายามจำเนื้อพี่หยินเหมือนจำเนื้อไม่ได้
ใช่
ท่องเนื้อท่องเนื้อแต่พี่วอคือพยายามยิ้ม ยิ้มยิ้ม เออท่องเนื้อเห็นปะ
ท่องเนื้อท่องเนื้อ
ปากท่องเนื้อ
<laughs> จำนับจังหวะอยู่
นี่กูเกลียดท่านี้ว่ะท่านี้คือแบบมีความแบ็คพิงสูงมาก มึงดี
ชอบ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะแบบว่าคอมเมนต์อะไรคือก่อนอื่นขอโทษมิลลีกับ WONDERFRAME คือหลังจากที่หยิ่นวอร์เข้ามาในซีนแบบกูไม่ได้ concentrate มิลลีกับ WONDERFRAME แล้ว เอาจริง
จริงคือแบบว่าออร่าเขาออกมา
จริง
ชอบมากชอบพี่หยินนะอันดับหนึ่งนะเปลี่ยนขอโทษนะพ้องเปลี่ยนพี่หยินเป็นอันดับหนึ่งรันรัน
เบนซ์มาดีกว่าคนดู1 2 3ใน Rookie Thailand พร้อมเหตุผลว่าชอบคนไหนมากที่สุด
อืม เอา
ในคอมเมนต์
เออแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพี่หยินพี่วอน้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนอื่นก็ได้ที่แบบว่าเป็นเมนคุณจริง
คนอื่นก็ได้ คนรักเต็มเดี๋ยวฉันจะต้องไปบุก Rookie Thailand
ๆอยากดูแล้ว
อยากดูแล้วรอดูรอดู
อยากดูกดรักเต็ม
คิดว่าทุกคนก็รอดูเหมือนกันเอาจริงนะคนจะงงบ้างว่ากดเข้ามาดูตาแตก reaction แล้วคนพูดอะไรกัน40
ตาแตก
นาที50 นาที
จริง เราอะสามารถพูดได้เรื่อยๆเลยอะถ้า
เรื่องหยิ่นวอร์เนี่ย
ใช่เราสามารถพูดได้เรื่อยๆเลย
เรื่อง Rookie เนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่คือพูดจนแบตกล้องหมด
<laughs> ยาวจริง
ถ้าหลายคนเห็นว่าไฟมันดับไปข้างนึงก็คือแบตกล้องหมดไปแล้ว
ก็คือคลิปเนี้ยยาวกว่า React Series เรื่องหนึ่ง <laughs> ทั้งที่เป็นเพลงแค่แบบ3 นาที
รอกดรับรุ่นพี่นะครับฝากติดตามเม้นท์ก่อนเข้านอนด้วยอย่าลืมกันนะห้ามลืมกันเด็ดขาดโอเควันนี้พวกเราสองคน
สองคนอะไม่ชินเลยอะ
ไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินเลย
ไม่ได้จริงกดรับรุ่นพี่ต้องกลับมานะ
ต้องกลับมา
ต้องมาต้องกลับมาโอเคไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบาย
bye bye ไปเถอะ
ไปเถอะ
bye bye จุ๊บจุ๊บ
แต่มีนี้ดีมากดีมาก
ชอบยินอ่ะทำไงดีอ่ะอยากได้อ่ะ
ทำไงอะมึงเขามีเมียแล้ว
เฮ้ย
นี่อ่านอยู่ปะเนี่ย
กินเลี้ยงกันที่บ้าน
ทำไมอะที่ไป Rookie อะนะ
ก็แอบเห็น
ว่า
ฮะ
ให้เป็นอะไรหยิ่นวอร์หรอเขาทำอะไรกัน
ปิดกล้องแล้ว
แรงมาก
เออแอบเห็นจริงๆ